Cherry, cherry, boom, boom.
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งครับ ผู้หญิงคนไหนก็อยากสวยด้วยกันทั้งนั้นครับ แต่ความสวยไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้หญิง เพราะว่าวันนี้ความสวยได้มุ่งตรงลงไปถึงอาหารจานเด็ดๆ สวัสดีครับ แมนครับธนรัตน์กิตยาการพร้อมแล้วกับรายการทัวร์อิ่มท้องรับรองว่าวันนี้ครับถ้าคุณเดินทางมาบนถนนตะกั่วป่า ข้างๆฉายาจิตรกร คุณจะได้พบกับร้านอาหารที่สวย สวยทั้งรูปจูบก็หอมจริงๆ
Are you gonna stay for a while? What if I put you in my dreams?